โจโจคำเตือนคำเตือนรายการนี้อาจมีคำหยาบดูคลิปนี้ไปเพื่ออรรถรสควรกินคู่กับลาบแรปเปอร์คนนี้อยากบอกให้น้องๆหนูๆทราบต่ำกว่าอายุ สิบแปด ควรได้รับคำแนะนำไอ้ยะใช่ใช่ไอ้ยะใช่ใช่คำหยาบดูไปกินลาบไปผู้ใหญ่ควรแนะนำโจโจ
ถ้านักร้องดังสั่งอาหารตามสั่งภาค สาม TAITOSMITH
ปูกระด้งห่อกระดาษใส่ผักชี ขอเนื้อหมีมีไหมที่ป้าขาย
สั่งไม่พอกวนตีนโถไอ้ควาย กูไม่ขายออกไปไกลๆตีน
โทป้าเอ๋ยเป็นแม่ค้าอย่าใจร้อน ต้องเข้มแข็งอดทนเข้าใจไหม เมื่อลูกค้าเข้ามาต้องผ่อนคลาย ผลสุดท้ายก็สบายกันทุกคน หน้าป้าหมองกินยาดองสักจึกหนึ่ง ให้สดชื่นทำใจให้สบาย ป้าหลับตาไม่ต้องคิดให้มากมาย สิบนาทีค่อยลืมจะหายเลย
อ้าว อะไรของมึงเนี่ย
JOEY PHUWASIT
อยากกินยำตุ๊กแกตำแตงใส่หอมหัวใหญ่และขอใส่เนื้อปลาไหลปลาทำให้ผมได้เปล่า
มึงเป็นบ้าหรือไง สั่งข่าวก็ไม่เหมือนเขา
แต่ผมนั้นอยากกินข้าว
แดกลูกปืนก่อนสักที
โหป้าฮู้ฮู้
BOWKYLION
โอ้ยอยากกินผัดหอยลายแต่หอยไม่ตาย
ป่าไม่มีหอยลาย
งั้นคอยดีลาย
จะจีบป้าใช่ไหมฮะถามจริง
หนูจะแอดไป เพื่อป้าจะเล่นคุก กีลัน ขอหัวใจ
เทอร์โบ
กระเพราปลาวาน
ไม่มีมีแต่คะน้า
งั้นเอากระเบนลอยฟ้าคั่วกับผักดองหน้าเธอ
ป่ามีกะเพรา
ไม่เอาจะเอาต้มยำใส่ปลาสลิดด้วยครับ
กูไม่ทำไม่ทำไม่ทำแบะแบะแบะ ไม่ทำ
ส้ม มารี
ป้ามีก่อยไหม ถ้ามีหนูขอยี่สิบ
เธอจะเอาก้อยดิบๆหรือว่าอยากกินสุกสุก
ไหมายถึงหัวก้อย โยนเลียนขึ้นไป แล้วตกลงมามาทายว่าจะออกหัวหรือก้อย ถ้าออกหัวปากก็กินเงินของหนูไปเลยยี่สิบ
หัว
ก้อย ขอบคุณค่ะ
เอ้า
หนุ่มกะลา
อยากกินเมียงข้าหมูย่างกับทานไฟเก่ากินตอนเผาป้ายังจำได้ไหมยังคงปรุงอยู่หอมสมุนไพรกินคู่กับน้ำพริกกะปิ อยากให้ป้าทำยำกะเพราพังพรอยากจะกินฝีมือป้าอีกสักที
มีแต่ปลาสลิดและก็หัวปีและปลาไม่มีวันจะทำให้กิน
โอ้ อยากกินของฝีมือป้า
DA ENDORPHINE
หนูอยากกินสลัดผักชี ใส่หัวหอมสองกำไม่ใส่กระเทียมได้บอ แล้วก็ใส่แมงเม่ายัดใบกะเพรา ลงไป เกลียดตัวเองจริงๆที่กินเหมือนชาวบ้านไม่ได้
งั้นมึงทำเองกูไปก่อน
ป๊อปปองกูล
ตู้กดตังอยู่ไหนอยากไปกดตังซื้อปลาทู แต่ก็อยากกินกระดูกหมูขอเป็นหมูตัวเมีย
มาร้านปลามาทำอะไร
ผมก็มากดตังนี่ไงโอปา ผมขอยืมห้าร้อยได้หรือเปล่า
ไมยราบ
โอ้โหพันโลทำไมใส่เม็ดสตอ ถ้างั้นผมขอมาละกอให้ผม ได้ไหม
ถ้าใส่มาละก็แล้วเธอจะใส่เนื้อสัตว์เป็นอะไร
ผมขอแมงป่องได้ไหม
พะโล้บ้านพ่อมึงไงใส่แมงปอง กวนตีนอีกแล้ว เอาดีๆสักรอบได้ไหม
ฮัลโหลบ้านพ่อผมเข้าใจมาแรงปอง
แล้วใส่เนื้อน้องลายสักสองสามขีด
ป้าไม่เคยกินที่ราชบุรีเขาเอามาโลมาใส่แมงป่อง
ผมขอแมงป่องได้ไหม
ขนาดนายกเขาอยากกินพะโล้กับแมงป่อง
จากยินแมงป่องที่ใส่กับเนื้อมะละกอ
ไม่เอาสตอไม่เอาพะโลอยากกินต้มยำไก่
แล้วป้าก็ใส่ปลาสลิด ให้ผมได้ไหม
แค่รอสักฝักได้ไหม
แล้วกูจะไปยังไงต่อเนี่ย ไม่เหลือให้กูเล่นเลยอะ
POST Malone
มาม่าต้มยำซีอิ๊วไม่ต้องใส่หรอกขอเส้นกรอบๆพอผมไม่มีฟันขอหน้าไม่ร้องเหงื่อผมไม่ค่อยดีได้โปรดคุณป้าขอร้องช่วยผมเพราะว่าผมไม่ค่อยมีตังค์ ก็เพราะว่าผมไม่มีเลยสักบาทขอเส้นไว้ก่อนได้ไหมล่ะครับป้า
มึงก็เซ็นเซ็นเซ็นไม่เคยได้สักบาทไม่เคยได้เลย
วันก่อนโดนตำรวจจับ
อ่ะ
วันก่อนโดนโดนค่าปรับ
จ้า
ไม่มีเงินไปจ่ายค่าปรับ
จ้า
แล้วก็ผมโดนตำรวจจับ
จ้าปัญหามึงเยอะมากเยอะจริงๆอ่ะมึงเอาร้านกูไปเลยแล้วกูให้เงินมึงด้วยอ่ะนะบี้
ไม่มี
อ่ะมึงเอาไปทั้งร้าน
ครับขอบคุณครับ
คนเดียวจบไป
ขอบคุณครับ
เลิกขาย
BILLKIN
ขอขนมจีนใส่ปลาไหลลงไปข้างใน แล้วก็ปลาสลิดสักสองสามตัวสี่ตัวขอตัวที่มันอวบอวบ
ป่าขายของคีนพวกมึงอย่ามากวนส้นตีน
งั้นผมขอเป็นวัคซีนเป็นตัวไฟเซอร์
ถ้ามีกูชีดไปตั้งนานแล้ว เอ๊ะเอ๊ะกูจะบินไปทำไม อเมริกากา
ARIANA GRANDE
ปลาทูสองเข่งได้ไหม ใส่ในต้มฟักได้ไหม ปลาไหลเชียงใหม่ใช่ไหม
มอกูไม่มีอะไร นี่มึงแต่งตัวอะไร แต่จะกินกูทำไมก็ได้
ทำให้ดูได้เปล่า
YOUNGOHM
เอาอะไรเอาอะไร
นั่นของกูบทกู ทำยังทำยัง
นั่นของผม
อ้าว
โอ้โห ทำยังทำยังทำยังยำนี่ไปสั่งไปนะทำยังฮะยำยังยำยังยำยังยังที่ไปสั่งเขาจะทำยัง
ก่อนจะพูดอะไรให้มึงสั่งตอนไหนยำอะไรให้มึงพูดเมื่อวะ
ผมสั่งทั้งเนื้อทั้งตัวหมดตัวแล้วป้าก็ยังไม่เคยทำ
ยำแล้วยำแล้วยำที่มึงสั่งกูทำแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนผมมาเอาแล้ว
มาเอา เอาไป
พะโล้สตอไม่มียำเลย พะโล้สตอไม่มียำเลย ปลาสลิดสามตัวไม่มียำเลย ยำยังอ่ะป้าผมสั่งป้าให้แบบป้าก็ไม่ยำ
ยำแล้วยำแล้วเนื้อที่มึงสั่งกูยำแล้ว
เติมแล้วเติมแล้วผมไม่สั่งผมจะเติมแล้ว
อ้าว มาแล้วมาแล้วตำรวจอะมาแล้ว งั้นมึงทำเองกูไปก่อน เอาไปเลยร้านอะ
วันนี้ป้าอยากกินอะไร หนูจะทำให้เองไม่ต้องมาคิดอะไร อยากกินข้าวมันไก่หรือปลาสลิดทำให้ มีแครอทมะเขือเทศเอามาละกอหรือ พริกหยวก ป้าสั่งได้เลยหนูทำฟรี
ร้านกู
ค่ะ ป้ามีตังค์อีกไหมผมขอยืมตังค์ป้าห้าร้อย และคนดูเธอชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe จะได้ไม่พลาดกับคลิปมาใหม่ที่มาทุกวันแล้วแต่ใจ โอ้เธอ อยากให้ทำเพลงอะไรก็คอมเมนต์ไว้ กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่มาทุกวันแล้วแต่อารมณ์ที่ผมจะลงวันไหนก็ได้ถ้ากดไลค์ก็กด subscribe จะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ที่มาแล้วแต่ผมตามใจ อยากให้ร้องเพลงนักร้องคนไหนก็เม้นใต้คลิป
อยากกินอะไร
อยากกินหมูกระทะ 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 อยากกินหมูกระทะกับเธอ ติดต้องโควิด ไปไหนไม่ได้เลย คิดแล้วเศร้าใจ สุดท้ายต้องกินข้าวไข่เจียว ลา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  ลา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  อยากกินหมูกระทะกับเธอ ลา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  กดไลค์กด subscribe กดไลค์ให้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ กด subscribe ให้ถึง สิบสามล้านไปเลย เราจะมาทำคลิปใหม่ วันนี้ขอบคุณครับ
ไม่มีอะไรให้เลย
ครับ บี้เดอะสกา